สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์หญ้านรกจักรพรรดินะครับ วันนี้ทางสวนได้ตัดนะครับ จัดเตรียมส่ง ให้ลูกค้านะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้ทั้งสวนนะครับ หญ้านรกจักรพรรดินี่ค่อนข้าง อวบนะครับ เหมาะกับการเอาไปลงปลูกนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ต้นอวบๆเลย จะตัดประมาณสองข้อนะครับ ประมาณสองข้อ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์ หญ้านรกจักรพรรดิหรือสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ทางสวนได้ทำการลงปลูกอยู่ สี่ห้า สายพันธุ์ หากเพื่อนๆสนใจสามารถทักแชทเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ด้านบนนะครับ สามารถแอด LINE เข้ามาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ติดตาม ทางช่องทาง YouTube นะครับ